สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับช่องน้ำโมไทยวันนี้ผมก็ <coughs> บรรยากาศดูยูเนี่ยนมอลล์นั่นเองครับ ผมจะเดินไปนะฮะ คุณครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ผมจะพาให้ท่านผู้ชมเดินไปนะฮะ มันครับบรรยากาศประมาณนี้เลยแล้วก็อันนี้จะเป็นดาราเกาหลีนั่นเองนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้อัดคลิปมานานนะฮะ เพราะไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะฮะ อันนี้อะไรนะ นี่ นะครับ นี่นะฮะ โอ้โห โอ้โห นี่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  นี่ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับ ของยูเนี่ยนมอลล์เลยนะครับ แล้วตรงไปจะมี MK แม่ผมขออนุญาตไปดู MK เดี๋ยวกลับมา เลยเองนะครับผมก็จะมาดูรีวิวเดอะมอลล์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินไปให้ท่านผู้ชมนั้นได้ดูเลยนั่นเองนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของยูเนี่ยนมอลล์ที่ห้าแยกลาดพร้าวนั่นนะครับ เราเจอ MK ใช่ไหมอันนี้คือชานมนะฮะ นี่ ครับ อันนี้ผมก็จะเดินไปนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ผมเดินมาแล้ว ผมก็กลับมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะฮะ อันนี้ผม ให้ท่านผู้ชมดูก็น่าจะประมาณนี้เลย ให้ผมจบคลิปไหมฮะ เพราะมันย้ำแล้วไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนตรงนี้นี่ มันมีอะไรบ้าง ไม่ได้ไปดูเลยนะครับ อ๋อ โซนนี้มันคือ ที่จับตุ๊กตานั่นเองนะ นี่นะครับ เฮ้ย ถ้าผมมีโอกาสจับได้นะครับ ท่านผู้ชม ก็ขอให้ส่งเป็นกำลังใจคอมเมนต์ดูนะครับ นี่นะคะ ดูนี่ พวกนี้ มาดิ อยากให้คลิปหน้าผมทำ Free Fire หรือเปล่า ก็เชิญนะคะ ถ้าให้ผมทำคลิปหน้าในเกม Free Fire นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ อยากลองดูไหมล่ะครับ ว่ามันดีไหม ซึ่งผมเหลือตังค์เก็บเงินโอ้โห อันนี้ก็เป็นชิปนะฮะ แล้วก็เหลือนี้ โอ้ผมน่าจะใช้ ไม่ได้แน่เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ย ไม่ได้ฮะ ดูดิ เดี๋ยวผม ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของขายเสื้อผ้าแต่เขายังไม่ได้ขายนะครับ ท่านผู้ชม เอ้ยเพลงอะไร ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรเนี่ย โอ้โห22เดี๋ยว เองนะครับ ก็ประมาณนี้ นั่นเองเดี๋ยวผม แน่ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาอันนี้ก็ได้ครับ
หมูหมูหมู
เอาหมูอันนี้น้ำมาด้วยนะคะเนี่ย เอาหมูดิ และ20นะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวขอจับก่อนได้ไหม
นะ
ขอจับก่อน เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมบอก นี่นะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะ นี่ฮะนี่เอาตัวนี้ ได้กดเหรอ
เออเอาก่อนนะ
ได้ไหมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันงัดไอ้นี่สิ
เนี่ย โอ้โหกดเลย
เอา น้ำโมมันเสียตังค์เล่นไหมเนี่ย
อีกไหมมีอีกไหม
ได้ครั้งหนึ่งไงมันได้สอง
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวแต่ โอ้ย เฮ้ยเอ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 ้ย มี20ไหม มันไม่สะใจพอนะครับท่านผู้ชมเราควรให้นั่นเองก่อนเดี๋ยวผมอันสุดท้ายเอาดีๆนะอันนี้ก็ได้ จับแบบ ตรงไหนก็ได้อะ นะโมสให้มันตรงนะจังหวะดีๆนะเฮ้ย ดีดี เอ้ย อีกนิดเดียวอีกตา งานไง เฮ้ยแม่ เอาไงดีอะคุณแม่ เฮ้ย เอาดีๆอะแม่เอาดีๆให้ช่วยผมนะครับ เฮ้ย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  นี่ดูดิ
มันโกงอ่ะเนาะ
ไม่ได้โกงอะไรหรอกนี่เอานี้ไหม อันนี้เอานี้นะดีนะ
เนี่ย
จับต่อครับ ไอเป็ดเหลืองก็ดีนะเนี่ย มันกินเงินแล้วนะครับต่อ เอาไหนดีแม่ต้องเลือกดีๆนะ ไอ้ตรงนี้ได้เหรอ ไม่ได้ อีกตัน
เดี๋ยวมันจะได้
ได้เหรอ เฮ้ยผมจะได้ไอ้นี่กลับบ้านแน่ ไม่ได้นะเชื่อผมจะกดอีกแล้ว เห็นไหมผมบอกแล้ว เอาอีก ยังไม่สะใจพอเลย
โอ้หมดตังค์แล้วเนี่ย
เนี่ยเขามาแล้วเหรอ เอาใหม่สิผมเอาใหม่ เอาใหม่นะเอาใหม่นะไม่เอาอันนี้อ่ะมันดีอ่ะมันได้เหรอแม่ นี่ก็ไม่ได้ เอาหาจังหวะดีฮะ อันนี้ไได้เหรอ เฮ้ยให้หมดตังค์เลย เพราะเราจะได้สะใจของเรา เอ้ยได้ไหม ได้
เกือบได้อ่ะทำไงดีอ่ะ
อีกนิดเดียวอ่ะมันโกงไงมันขี้โกงไงเอาใหม่ เอาให้ได้นะแม่นๆนะ มันโกงมันใช้โปรแกรมโกงแน่เลยอ่ะเฮ้ย ดูดิ ดู
ทำไงอ่ะ
ก็
เปลี่ยนตัวอื่นไหม
เล่นไม่เป็นนั่นเองเล่นไม่ค่อยเป็นแต่เมื่อกี้เกือบแล้วอ่ะแม่งโกง
นี่ไหม สีชมพูไม่ชอบอีก
ทำไมอ่ะ
น้ำโมไม่ชอบไง เอาหมาเหมือนเดิมไหมล่ะ
เอาเหมือนเดิมไหม
เกือบได้ละ
เฮ้ยอัมอัสก็มีนะเฮ้ยเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย อัปเดตล่าสุดนะครับ เนี่ยเหรออันนี้ดีนะเฮ้ยยัง ดูกะ องศากะองศาอีก เอ้ยได้ไหม
ไม่ใช่ละแต่มันโกงแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ มันปล่อยไง
แบงค์เขาให้จังหวะดีๆอย่าพึ่ง โอ้ อันนี้นี่2 3ไอ้
มันจะลงมันไม่ลงมาทำไงอ่ะ
ดูดินั่นเอง ไม่รู้จัก
พอแล้ว ก็มันเกือบได้เห็นไหมมันไม่ลงสักทีเลย
นั่นเองไม่รู้จักทักษะไงนั่นเองไม่รู้จักทักษะมัน
ไม่มีแล้วไม่มีตังค์แล้วหมดแล้ว
ได้สักตัว
นี่อยากได้ตัวเนี้ย พอแล้วป่ะ
ไม่เคยได้เลยเหมือนเขาหรอกน้องเอมอะไม่ดี
ทำไงล่ะ
จับ เกือบได้แล้วมันโกงมันใช้โปรแกรม
มันโกง
มันจะเอากาวมาติดมันล็อก
ก็ดูเราคีบขึ้นตั้งหลายทีแล้ว
ก็ประมาณนี้ครับในการรีวิว อันนี้ อัปเดตล่าสุดผมไม่ได้อัดมา1 เดือนนะ ผมไปหาแม่แล้ว ผมเบื่อมากเลยอ่ะมันจับไม่ค่อยได้เนาะ มันใช้โปรแกรมโกงนะท่านผู้ชม
หนูจะเอาให้ได้
ฮะ
ไปดูไหม
เอาไหม
ไม่มีตังค์อ่ะเด็ก
แล้วท่านผู้ชมครับนั่นเองจะเอาไงฮะ
อยากได้เหรอ
อยากได้ครับมาดิ
เอาตัวไหนหมาเหรอ
หมาครับมาดิเอ้ยนั่นเองครับดูดิครับ จาก
เนี่ย ดูดิมันพี่เขาได้ไหมพี่เขาก็ไม่ได้เหมือนกัน
เอาอันนี้ไม่เอา อันนี้คือตัวอย่าง
มันมีแต่แบงค์ร้อยอ่ะมันก็ต้องคีบหลายๆที
ไงเอาไหมล่ะ ยากมากฮะ มาดิครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมรุ้นนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาหมาให้ได้เลยเนาะ เฮ้ยเอาให้แม่นๆนะเฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนก่อนที่จะจับ
ตรงยัง ตรงยัง
นิดนึงเลื่อนมาลงนิดนึงลง
สุดแล้ว
โอ้ย แล้วจับเลยไม่รู้นะ100เฮ้ย มันอย่าใช้โปรแกรมโกงนะ ดูดิมันใช้โกงเห็นไหมผมบอกแล้วมันใช้โปรแกรมที่มัน
โกงไม่น่าได้ มันปล่อยไง
ใช่ ดูนะไอเนี่ยโกงไอเนี่ยถ้ามันใช้โปรแกรมโกงนะ มันใช้โปรเล่น เฮ้ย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 ลุ้นกันลุ้นกันจับกัน
เนี่ยดูนะคีบสุดๆแล้วเนี่ย
โอเค ไอเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมมันโกง
เอาอีกเอาอีกเอามันมีตั้ง100มันขี้โกงใช่ไหมล่ะ
เออ
จับตรงไหนอ่ะ มันชอบกระแทกอ่ะ คือต้องมีสมาธิสุดๆ
เนี่ยดูนะ ครึ่งตัวเนี่ย เนี่ย
มันทึ่งเลยมันกระทุบอ่ะ
มันโกง
เอาอีกเอาอีก เฮ้ยต้องกะจังหวะนะโมตัสสะภะคะวะโต เอ้ยอันนี้ไม่ได้นะ
เนี่ยเห็นไหมมันโกง
ตึ้งเลยอ่ะมันตึ้งอ่ะ
เอาไง
เอาอีกไหมเอาอันอื่นหรือว่าอันไหนดีอ่ะ หมายอีกเหรอ เอ้ยเอ้ยอย่าล็อกอย่าล็อกเลย
มันรุดเนี่ยเห็นไหม
ขี้โกง
มันโกง
แล้วไอเนี่ยไอเหลืองอ่ะ
ลองหมูสิ
หมูอีกอ่ะ หมูมันก็จะแทกไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกต้องหมูนี่แหละ
เอาอันไหนดีมันเหลือกี่โอกาสแล้ว เล่นสัก1,000เนี่ย
โอ้ยถ้าเล่น1,000ไปซื้อเอาดีไหม ฮะ เนี่ย
นี่ไงเฮ้ยก็จะได้แล้วมีโอกาสได้ สูงเลย ลองเอาตรงนี้กัดระยะตรงแล้วขึ้นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมาแหละ กระแทกอ่ะอู้ แม่งโอ้โห นี่ไง เอาใหม่
ทุบตู้มันเลยไหม
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว นี่เราควรดันนี่ เอ้ยเอาไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้มันไม่ล็อกไอ้นี่มันไม่ค่อยล็อกหรอก
เนี่ยเห็นไหมมันปล่อยนะโมเห็นปะ
ฮะ
เห็นไหมว่ามันปล่อย
มันไม่มีทางจับได้เอาใหม่ เฮ้ยเอาดีๆนะนะนิม เอาเดี๋ยวยังไม่ตัดสินจับ คือเอาง่ายๆมันเป็นที่ตู้แล้วแหละ มันกระชอกกระแทกอะ
ใช่ตู้มันโกง
เนาะ
เออ
ขี้โกงว่ะ นิสัยเสียมาก คือ
ไม่มีทางได้เลยมัน
มันไม่มีทางได้แน่นอน มันชอบปล่อยอะเนาะ
หมดสิทธิ์เลยเนี่ยปะ
แล้วมีอีกไหม
หมดแล้วพอแล้ว
เออใช่หมดแล้ว
ไม่มีที่เขาได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้อะไรเลย มันใช้โปรแกรมโกงอย่างเช่น RUOK เขาใช้โปรแกรมโกง โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม
โดนไป 200 บาทก่อน
โดนไป200 บาทนะครับ
ไม่ได้เลย
เอ้ย ไม่ใช่200 บาทเออใช่200 บาทนะครับทีนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ